ถ้าเกิดรถไอ้แซมหกคนปะเนี่ย
ไม่ก็ไอ้หนวดมาไอ้หนวดมึงบดรถกูยังอ่ะ
หมดแล้ว
จอร์จอยู่วะจอร์จ
พอพอลาดบัง
อยู่เหรอ
พอลาดบังอ่ะ
มาหมดแล้วมาหมดแล้ว
มาร์คยังมาร์คไปไหนครับมาร์คอยู่ปะ
มาร์คน้องไป
กูรอบนี้สามสามสิบบวกเลยเนี่ยคนไปเนี่ยแค่แค่แค่ผู้ชายนะ
ไม่จอร์จดิจอร์จไอ้จอร์จอะ
ไอ้จอร์
เออจอพาแม่ไปโรงพยาบาลปะ
อ๋อ
จอร์รัชดาแม่เข็มนั่งเทสลาเลยนะ
เออครบแล้วเหลือแค่สามคนอะที่คุมเครือ
เออมันถามมันอยู่มันเอาเทสลาไหมว่าอยากเห็นว่า
เอาไปพี่เอามันเอาไปชัวร์เพราะมันมันเป็นคนขับนี่
แต่กูว่าไอ้เฮียจันนะเอาอ่างสี่ไป
ไม่เราไป
ไอ้ไอ้เหี้ยนั่นเขาพูดแล้วเขาอาสามสี่ใบเออบอกกูแล้วมันอาสามสี่ใบ
เจโด
กูถามมันว่าไปพร้อมกันไปไปรอบเช้าแล้วไปแล้วเขาเขาเล่นบีบีกันเล่นน้ำกันมึงไหวเหรอมันบอกว่าเอาว่าทุกกิจกรรมอ่ะที่พวกมึงทำกันอ่ะกูพร้อมลุยมันบอกเงี้ย
เจ
ปากดีแล้วปล่อยลมยางแม่งเลยสัตว์
ไอโจเอาเฟอร์ไปปะ
ไม่ได้เอาไปครับพี่เอาไปแต่งกันนี่หน่อยปาดเบาะผมเอาไปปาดเบาะพอดี
มอไซค์ป่ะร้อยยี่สิบห้าป่ะไอ้เหี้ยร้อยยี่สิบห้า
ไม่เฟอร์ลุงเฟอร์เลย
ไอ้มาร์คไปไหนวะเอ้ยไม่ใช่มาร์คไอ้แฟงอะ
ต้องรอพี่บินคุยปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับมันสองคนก่อน กูแค่คิดว่ามันน่าจะคิดไปเอง
เอาคิดไปเอง
ใช่น่าจะคิดไปเอง
ใช่เพราะว่าตอนมาก็ให้มามากับจานหนอง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเออเดี๋ยวคุยมันเองเดี๋ยวคุยมันเองเดี๋ยวคุยมันเองกูเข้าใจมันอยู่แต่ของไอบอลเนี่ยมันจะมีเรื่องผ่าตัดมาที่มันพูดถึงอะแต่ว่า
ไอ้แซมเช็คเช็คเช็ครถด้วยนะว่าห้าคนว่าแซมรถมึงอ่ะแซม
ใช่
อุ้ยเหี้ยฟ้าผ่าโคตรหนัก
ตอนพี่เจนตอนพี่เจนผ่าตัดแขนไม่เห็นเป็นไรเลยตอนนั้น
ไอ้ติง
ใส่อะไรโซเยอร์
แข่งแข่งที่พูดที่พูดที่แข่งกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
นั่นพี่ก็น่าจะจบแล้วปะผมว่า ตอนนี้
ไอ้ซันไปไหนไอ้ซันอะ
ไอ้ซันแดงไม่อยู่
น้องไปไม่ได้ แม่
มัน
เฮ้ยอะไรอ่ะไปอะไรวะน่ะ
ไอ้ไฟ เอ็น ที อาร์ ใช่ไหมไอ้โจ
ใช่พี่
ไอ้เนี่ย อี เอ็ม พี ไง
อ๋อไอ้ที่ทำให้รถพังใช่ไหมของใหม่อ่ะ
เห็ดพี่เห็ดไปไงพี่
ดูดู stream ใคร
ผมดู stream พี่ก๊อฟแล้วก็
ไปไก่อ้วนกับซีโร่
พี่ไปคนเดียวเหรอครับถามไม่ใช่
โอ้โหเฮ้ยเอาจัดเลยเหรอเอาจัดเลยเหรอ
ไฟโคตรเดือดไฟโคตรเดือด
เอาจัดเลยอะเขาว่าเอาจัด
เกือบสิบนาทีอ่ะ
เฮ้ยแต่ไฟกันมันจริงเลยคู่เนี้ย
ผมพิมพ์ตอนกี่โมง
ปรับยับแบบพี่แวนดูอยู่ปะปรับเละปรับเละเลยตาเอาตัด
เอาไปสอง
ไงต่อครับพี่มีมีเรื่อง
แล้วจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมได้เคลียร์เนาะ
โอเคครับเคลียร์เคลียร์งั้นเดี๋ยวพี่อ่างั้นพี่สรุปก่อนเท่ากับว่าพี่นับจากในกลุ่มนะ อันนี้อันนี้บอกก่อนเพราะว่ารอบเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ ไปถึงเนี่ยถ้าเกิดเราจะแวะกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นร้านที่เราต้องแบบว่าพี่ mark ไว้แล้ว
อ่า
ว่ามันจะพี่จะสั่งอาหารรอไว้เลยเพื่อแบบไปถึงปุ๊บก็จะได้กินเลย
ผมเสนอได้ไหม
ยังไง
ผมเสนอว่าตอนวันไปอ่ะไม่ต้องแวะกินข้าวหรอกพี่เพราะว่าพัทยามันใกล้ ผมว่าเราไปจำอะไรให้เสร็จแล้วก็ออกมาเลยปะ
คือยังไงก็ต้องกินก่อนเข้าสวนน้ำนะยังไงควรต้องกินก่อนเข้าสวนน้ำไงครับ
ไอ้นั่นก็หมายถึงว่าเราไปถึงพัทยาเราค่อยหาร้านกินตรงพัทยาเลย
อ่าใช่ใช่ก็ถึงบอกว่าที่พี่บอกอ่ะร้านที่เล็งไว้อ่ะคือตรงอยู่แถวพัทยากินปึ้งปุ๊บเข้าที่พักเก็บของเก็บของปุ๊บ
อ๋อกินก่อนเข้าที่พักด้วย
ใช่กินก่อนกินก่อนให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วก็เข้าที่พักเก็บของอะไรให้เรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไปสวนน้ำไง มันง่ายกว่า
รู้เรื่อง
เออมันง่ายกว่ามันง่ายกว่า
ถ้างั้นถ้างั้นเดี๋ยวพี่ก็ต้องนัดนัดวันประชุมอีกวันหนึ่งเพื่อที่จะเอาจำจำจำนวนที่แน่นอน ซึ่งพี่ก็ต้องควรจะบอกวันด้วย ว่าจะเอาวันไหน
อาจจะฉะนั้นตอนนี้ได้แน่ๆแล้วคือ คนไปคนเดียวยี่สิบสองคนถูกไหมแล้วก็ คนไปกับแฟนมีสิบหก หกก็คูณสองเข้าไปอีก
สามสองพี่
สามสอง
สามสอง
สามสองบวกยี่สิบสอง ห้าสิบสี่ ยี่สิบสองคนไปคนไปคนเดียวยี่สิบสองคนไง ไหม เกินยังไงวะก็มันมันลงชื่อแค่ยี่สิบสองอ่ะ
ยี่สิบสองพี่ถูกแล้ว
ยี่สิบสองเพื่อน
ยี่สิบสองพี่
หมายถึงว่าอันนี้ไอ้โหวตโหวตแรกโหวตอันนี้หมายถึงโหวตแรก
ไอ้โหวตว่าไปไม่ไปพี่อันนี้ไม่ใช่โหวตรถ
ก็ไปกับแฟนสิบหกคนเพื่อน
ก็จะเป็นสามสิบสอง
ก็เป็นสามสองถ้าว่าทั้งหมดคือห้าสิบห้าสิบหก ไอ้ห้าสิบสี่คน
ก็ไล่สิบคน
นี่อย่าลืมว่ามันมีหลังบ้านดูไว้อีกนะที่แบบว่าเป็นหลังบ้านด้วย หลังบ้านก็มาด้วยก็มาเที่ยวเหมือนกันด้วยกันเหมือนเดิม
ที่พักพักได้กี่คนพี่
หกสิบสี่ครับที่บัก
โอ้ย
แต่ว่ามันก็คงไม่ได้ขนาดนั้นหรอกมันก็ต้องเบียดกันเหมือนเดิมอ่ะมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวเมาก็เจอกันเชื่อผมว่าผมมั่นใจเลย
เออว่าพี่หาแล้ว
คนนอนอยู่ข้างนอกห้อง
ที่ไหนมันก็
มันมีมุมอร่อยอยู่แล้ว
คนเยอะขนาดนั้นได้
มีมุมอร่อยอยู่แล้ว
ปอปอ
มุมเยอะเหรอ
เอออำเภอดูไว้
มุมสายเขียวนี่ว่า
มุมอร่อยอ่ะ
นั่นแหละไอ้พวกมุมอร่อยเนี่ยตัวตัวนอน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 ไหนก็ได้เลยผม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปด้วยเดี๋ยวผมเอาไปด้วย
ปอปอปอรู้อยู่ปอรู้อยู่เพื่อนของวันนี้
ผมเอาไปด้วยเหลืองร้อย
ขีดหนึ่งเพื่อนขีดหนึ่งขีดหนึ่ง
เฮ้ย
พูดอะไรกันเนี่ย
โอเคถ้าเอาว่าอยู่นะห้าสิบสี่คน
ซื้อหมูไหม ซื้อหมู
หมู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 คนมาดีโอ้ยเฮียนั่นเอียดเลยรอบนี้เฮียกูว่าที่นอนเผลอๆแม่งได้เบียดกันแน่
ไม่สุดท้ายแล้วว่าไอคนที่มีแฟน
เต็มกราฟเต็มพิกัด
มึงก็ มึงคนที่เอาแฟนไปมันก็เอาห้องไปแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวที่เหลือมันก็ไอ้นี่กันเองอ่ะ
ไม่เผลอๆคนมีแฟนก็ต้องยอมให้เพื่อนไปนอนคู่ด้วย เพราะว่าไม่พอ พี่คิดอย่างนั้นนะครับพี่คิดอย่างนั้นนะ
มึงก็ผัดเวรกันเอาเว้ยแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
เพราะว่ามัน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  เห็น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 ที่พักอะไรใช่ไหมล่ะก็ลองไปดูเอาเองอะพี่ไม่รู้ว่าห้องพักมันเป็นไงไม่เคยไป
ขอขอลิงก์อีกรอบครับพี่ที่พักดูตอนนี้เลย
แป๊บนึงนะได้เดี๋ยวส่งให้เลยแป๊บนึงนี่แป๊บนึง
อยู่ในเมืองปะวะ พัทยาไหนเนี่ยพัทยาไหนอะเหนือใต้
ไม่ชัวร์ผมคิดกูดูดิอันนี้กูไม่แน่ใจว่าคือพัทยาไหนวะไหนกูส่งในกลุ่มแล้วมึงดูดิพัทยาอะไรอะ นะ
พัทยาซิตี้
ชลบุรีครับพี่พัทยาชลบุรี
ไม่ใช่เหนือกลางใต้ดิ
ไม่พี่ก็ถามเด็กเด็กอันนี้ดิ
อันนี้หน้ากลางปะเนี่ยพัทยาพัทยากลาง
ถามไอ้กาย
พี่ถามเด็กพื้นที่ดิกายอ่ะ
เออไอ้กายมึงอ่ะ
เอากายอยู่เอากายอยู่พัทยาเหรอ
ชลบุรีครับพี่
หัวใหญ่พี่หัวใหญ่พัทยาหัวใหญ่พี่
อ่ะเนี่ยเนี่ยที่เราไปคืนนี้แหละ เนี่ยวิลล่าเนี่ยวิลล่าพูสเตอะไรเนี่ย
มันมันมีสามสิบสองห้องนอนอันนี้ใช่ไหมพี่สามสิบสองห้องนอน
ไม่ใช่พี่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อุ้ยน่าจะพอนะพี่สามสิบสองห้องนอนหรือไม่พอวะ
โอ้ย
ก็พอแหละถ้าไม่พอก็มึงก็ไปหาที่พักกันเองเถอะกูไม่ไหวแล้ว
เหี้ย
เออ
กูจะหาจากไหนให้มึง
แสนห้าพี่แม่ใครที่พักเดียวแสนห้า
เรียนถ้าสามสามสิบสองห้องนอนผมว่าก็พอแล้วผมว่านะพออยู่แล้ว
ต้องพอต้องพอ
ต้องพอแล้ว
ต้องพอแล้ววันเนี้ยพี่เซใช่ไหมเนี่ย
ถ้างั้นพี่แม่ต้องขอไอ้นี่เขาเพิ่มปะไอ้พวกแบบผ้าห่มหมออะไรพวกนั้นอ่ะ
ต้องขอเพิ่มอยู่แล้วครับมันเดี๋ยวเขามีมีเพิ่มชุดให้อยู่แล้วเพราะเขารู้เขารู้จำนวนอยู่แล้วว่าเราไปกี่คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่บอกว่าพี่พี่ยังสรุปไม่ได้ว่าตอนนี้มึงอะเราอะกี่คน
ก็เนี่ยพี่ก็จองไปเลยเนี่ยหกสิบสี่คน
ส่วนบุฟเฟ่อาหารนะพี่ถามเขาแล้วเขายังไม่ไม่ confirm ว่ายังไงวะ
หมูกระทะอีกปะเนี่ย
หมูกระทะก็ได้นะพี่ผมอยากกินมากเลย
หมูกระทะ
ไม่ไม่ไม่คือพี่จะคุยเรื่องอาหารเช้าว่าไงว่า
ผมไม่กินนะหมูกระทะรอบ
นี้เข็ดเลยหมูกระทะไอ้เหี้ย
ไม่กินแล้วนะ
ขี้กระจายเหรอ
ผมเสียหมู
จะเข้าโรงพยาบาลไง
เข้าโรงพยาบาลเลยครับพี่
ไอ้บาบางยาอีกแล้ว
พัทยามีของยายี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ได้วาง
ไม่ได้ของกินเยอะ
แต่ของกินเยอะ
หมูกระทะที่ผมเก็บไว้คือกักไว้นะกักไว้ให้เจ้ามือ
ไม่คือของของ meeting อ่ะเราเราอย่างที่บอกว่าเราจะดูแลหลัก ๆ ให้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมึงหิวส่วนตัวบางทีมึงก็ต้องสั่งเพิ่มเองอันเนี้ยต้องบอกก่อนนะสามมื้อหลักๆอ่ะมีให้อยู่แล้ว พวกอาหารทะเลอย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดให้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามึงหิวส่วนตัวเพิ่มเติมอยากกินอะไรเองอ่ะก็โทรสั่งเอาเพราะว่าเออหรือกด Grab เอาเพราะว่าพัทยามันมัน Grab มามัน Grab มาส่งใช่ครับ ง่ายมันง่ายมันสะดวก
พูวิลล่าพัทยาเลพูพูวิลล่าใช่ไหมพี่
เอ่อพูวิลล่าใช่ครับใช่พูวิลล่าวิลล่าพูเลอะไรเนี่ยงานนี้ของเราจองหมดเลยหกสิบสี่คนเราจองเต็ม
ยีพัทยาพี่นุกเขาหิวแน่ตีสองตีสามอ่ะ
ก็เรามีทั้งหมดสามสิบสองห้องนอนอ่ะต้องพอแหละไม่พอก็เรื่องของมึงแล้วล่ะสามสิบสองห้องนอนอ่ะ
พี่เห็ดไปป่ะพี่เห็ดอ่ะ
เหมือนจะอยู่
ไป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 
เหมือนจะอยู่พัทยาใต้ครับพี่เหมือนจะอยู่พัทยาใต้อยู่แถววัดห้วยใหญ่
ฮะ
เห็ดเห็ดเห็ดรอบนี้มันก็ up ราคาหน่อยเพราะ
เห็ดเห็ดเห็ดเดี๋ยวพูดอย่างนี้
ไม่แต่คิดแล้วว่าไม่ต้องเพิ่มเพราะว่าตื่นมามันปวดน่องเว้ยมันไม่ไหวเว้ยมันไม่มีคนต้องเพิ่มเว้ยเนี่ย
สายเดินสายเดิน
แต่เดี๋ยวแต่แต่เดี๋ยวมันต้องมีเออมันลืมเรื่องนี้ไปเลยชื่อเดี๋ยวมึงต้องแวะกันช่วยซื้อของแมคโครอยู่นะเว้ย
จี พี เอส จี พี เอส
ก็ไปซื้อพัทยาเลยไม่ได้เหรอพี่
พี่ครับ
ซื้อพัทยาแหละซื้อพัทยาแหละต้องช่วยแวะซื้อนะมันเยอะ
ที่เราอยู่อ่ะเราจะอยู่ใกล้อยู่ใกล้วัดห้วยใหญ่ใช่ไหมพี่แล้วก็มันก็จะมีอ่าสะพานปลาแถวแถวทางไปตลาดไปพัทยากลางอยู่นะพี่ผมรู้รู้ที่อยู่ถ้าจะซื้อพวกอาหารสดหรืออะไรเงี้ย
เขาไม่มี จี พี เอส ให้วะในนั้น
เอางี้เดี๋ยวพี่จะพิมพ์ในกลุ่มไว้ให้เรียบร้อยก่อนเลยก่อนวันไปจะย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าพวก
จ่าจ่าจ่าส่งเราเราส่งลงใช่ไหมพี่ดิ
แปรงสีฟันยาสีฟันจัดการตัวเอง
อ่าของส่วนตัวจากการตัวเอง
ของส่วนตัวจัดการตัวเองใช่
อุปกรณ์อุปกรณ์อาบน้ำทุกอย่างอ่ะผมว่าให้จัดการตัวเองดีกว่า
ยาสระผมจัดการตัวเองเพราะว่าพี่ว่าพี่ได้ซื้อทั้งหมดไม่ไหว
ถูกครับ
ดีกว่าดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวพี่จะซื้อพวกของกินกลางๆเนี่ยเอาไว้ทำกินอะไรอย่างเงี้ย
ให้แบบพี่ไปเน้นของกินดีกว่าพี่ผมว่าของส่วนตัวมันควรรับผิดชอบกันเองเว้ย
อ่าอ่าอ่าใช่ครับพี่ว่าเป็นแบบนั้นดีกว่าไม่งั้นเหมือนเหมือนเหมือนรอบที่ไปรอบที่แล้วไม่ไหวว่ะเฮียมานั่งซื้อแปรงสีฟันสี่สิบกว่าอันให้แม่งไม่ไหวว่ะ
ไปเลยปะ
เตรียมเอง
ให้ไปเลยปะพรุ่งนี้
เออ ต้องเตรียม
ไปจัดการเองดีกว่า
อะไรนะพี่พี่หลง
ไปเลยปะ
ไอ้จ่ากูเจอมุมอร่อยแล้วเพื่อนมันมีต้นไม้ต้นหนึ่ง
ก็
เออ
มึงเห็นปะ
แล้วก็มีที่เที่ยวใกล้ๆมันจะมีนี่นะครับพี่มันจะมีพัทยา Shooting ใช่ป่ะที่พี่จะไปเล่นกันใช่ไหมแล้วก็มีไร่องุ่นข้างบนไร่องุ่น
แถวบ้านติ๊กๆเหรอพี่
เป็นที่เที่ยวเหมือนกัน
จ่าเป็นจ่าจ่าดูที่ที่มันน่าไปอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาเสนอหน่อยเพราะว่าพี่ใจหนึ่งพี่ไม่อยากให้รอบนี้ให้มันไม่อยากให้มันอยู่กันบ้าน
ได้เลย ผมอะไปอยู่ตอนน้ำท่วมมาเป็นปีไอ้เหี้ยพัทยาเนี่ยเดี๋ยวผมพาเที่ยว
ไปไปอยู่กับใครมาเพื่อน
ว้าย
ต้องกูชั่วโมงสี่สิบนาทีถึง
โอ้ยเฮียของเฮียเฮียอะไรโคตรเร็วเลยวะ
ถึงชั่วโมงสี่สิบ
ใกล้พี่
เดี๋ยวทีถึงเร็ววะ
ได้ไงผมไปหาพี่ที่ที่ห้องไหมครับพี่บัง
ส่วนกลางคืนถ้าสมมติว่าบางคืนเราคิดจะแบบว่ายืนยันหรือแบบว่าชัดเจนว่าอยากจะออกไปดูปิงปองยามค่ำคืนแล้วเราออกกันเอง
มันมันใกล้ walking เหรอพี่
มันใกล้ walking ไหมพี่ไม่พี่ไม่ชัวร์ว่านี่
ไม่ใกล้ครับ
คือพัทยาไหน
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ใกล้ครับมันอยู่พัทยาใต้ครับพัทยาใต้
พัทยาใต้
ซึ่งมันต้องขับรถ
ชลบุรีร้อนจัดเขาบอกชลบุรีร้อนจัด
ไอ้จ่าจ่าแล้วนี่พี่ถามมาดิพัทยาใต้ไปไอ้สวนน้ำไอ้ที่เราจะไปอ่ะมันไกลไหม
ไม่ไกลครับพี่ไม่ไกล
สวนน้ำนี่อยู่รีเจนสยามปะโรลลิ่งลาวปะไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่สวนน้ำ
คือพัทยาใต้เนี่ย
ส่งให้แล้วไงสวนน้ำ
มันจะมี
อ๋อเห็นแล้วพี่เห็นแล้วครับ
มันจะมีพวกแมคโครมีอะไรคือครบเลยพี่เราสามารถเข้าที่พักก่อนแล้วออกมาซื้อของได้ครับ
สวนน้ำไอทีเอส
โอเคพี่
อยากไปสักครับอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยบางเป็นที่อะไรกับสักเนี่ยกู
พี่เขาบอกว่าไล่ไล่แม่งไล่มันปิดแล้วนะครับพี่ไล่
อ๋ออันนี้อันใหม่ปะวะเนี่ยสวนน้ำเนี่ย
นะใช่สวนใหม่อันใหม่ครับอันใหม่
อันใหม่อันใหม่
ด่วน
คือผมถามก่อนว่าไอ้กิจกรรมที่พี่จะพาไปเล่นน่ะคือมันใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
คือ
จะเริ่มเราจะเริ่มประมาณกี่โมงแล้วจบประมาณกี่โมงถามก่อน
กิจกรรมกิจกรรมที่บอกอะคือมันไม่ใช่แบบว่าต้องไปทำอะไรเลย กิจกรรมมันไม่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 เกี่ยวเฮี้ยเลยคือเอาง่ายที่บอกอะกิจกรรมคือก็มีแค่สวนน้ำกับไอ้นี่แหละ
วิธีการอ่านนั่นแหละผมเลยอยากรู้ว่ามันเราจะเริ่มประมาณกี่โมงแล้วจบประมาณกี่โมงไงเพื่อเราจะมีเวลา
ไม่ก็เอาตาม feel วันเหนื่อยก็
พี่แบงค์
เออเดี๋ยวก็กลับดีกว่าครับไม่อยากมา fix อะเผื่อมึงสนุกกันอยากเล่นกันจนแบบปิดเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้เข้าค่ายนะเว้ยสัตว์
เออเอาสนุกสนุกดีกว่าครับ
ไม่ไงเห็นพี่จัดแผนไงก็เลยคิดว่าน่าจะเอาแบบ
อะไรนะ
คือที่มีแผน
ไอ้เฟิร์สไล TikTok
อยากให้ไปแล้วไปนอนกันเบื่อๆครับ
ไอ้เฟิร์สไอ้ TikTok อยู่ตอนนี้เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เข้าตรงนั้น
เข้าเลย
แม่บอกประชุมมึงเข้าไปลุมด่ามาดิบอกว่า
อยู่ไหนวะ
บอกประชุมแต่ไม่เข้ามามึงด่ามาดิ
เฟิร์สมาครับ
เฮ้ยมึงโทรโทรโทรเบอร์มันคนหนึ่งอะ
อย่าอย่าไม่อย่าไปแกล้งมันขอขอดูขอได้ดูดิขอถ่าย
มันมันไลฟ์ช่องใครอ่ะ
ไลฟ์ช่องตัวเองครับพี่
ไลฟ์ช่องตัวเองเนี่ยไลฟ์ช่องตัวเอง
โอ้พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทฝนตกโคตรหนักอะบ้านแถวบ้านเรา
หนักหนัก
พิมพ์พิมพ์
มึง
มันว่างนักเหรอถึงมานั่งไลฟ์ได้ไม่ไม่มาเข้าประชุมอ่ะ
ผมดู
มีเหี้ยโลกมันมีสองคนหรือไงวะโลกมันอ่ะ
นั่งหน้าคอมด้วยประเด็นอ่ะ
ผมดูคลิปแล้วพี่พี่แบงค์ที่ผมบอกพี่ไล่องุ่นนะคือเนี่ยสวนน้ำเลยไล่องุ่นซิลเวอร์เลกเนี่ย
ใช่ไหมใกล้ๆเลยใช่ปะ
ใช่ครับใกล้เลย
โอ้งั้นแจ๋วเลย
แกพี่พูดปุ๊บเข้ามาแป๊บเดียวเข้าแล้วเนี่ยพี่
มันก็จะมีพวกของฝากของฝากเกี่ยวกับพวกที่ทำจากองุ่น
เข้าเลยนะ เข้าเลยเนาะเฟิร์ส
น้ำองุ่นอะอร่อยพี่ก๊อตผมไปซื้อโคตรบ่อย
ได้ยินเปล่า
ดีดี
นัดประชุมกี่โมงทำไมมึงเพิ่งมา
นิดหน่อย
อะไร
ถามว่านัดประชุมกี่โมงทำไมเพิ่งมา
มึงคุยกับพี่แบงค์เองเลยเรื่องนี้
สายนิดหน่อย
แล้วคนอื่นเขามาประชุมเขารอมคนเดียวเนี่ย
ไม่ประชุมไปแล้ว
ยังยังยัง
ไม่ประชุมอีกเหรอ
คุยเรื่องไอ้บาสักอยู่เลยตอนเนี้ย
ถามว่าทำอะไรอยู่ถึงไม่มา
ยังไม่ประชุมอีกเหรอ
จะรู้ไหมว่าเขาจะไปรถเองได้ยังไง แล้วต้องไปที่ไหนต้องรอเมื่อไหร่กี่โมงยังไง
เฮ้ยคุยแล้วคุยไปแล้วเคยคุย
ยังไงอ่ะงั้นใครนั่งรถเองบ้างอ่ะขอฟัง
ใช่แวน
ยังไง
เคยคุยแล้วคุย
มีอีก
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่ได้คุยเพราะผมคุยแค่จ่ายแวน
แล้วทำไมไม่เข้ามาคุย
แล้วทำไมไม่เข้ามาคุยอ่ะก็นัดคุยแล้วเที่ยงคืน
ก็ ก็กูเคยคุยแล้วว่ามีแค่นี้
ไม่เรานัดคุยแล้วว่าเที่ยงคืนเฟิร์สพี่พิมพ์ในกลุ่มตั้งแต่กี่โมงแล้วว่าคุยกี่โมง
เคเคเค
เคคือ
เฮ้ยมึงไปจบง่ายเกิน
ได้ไปได้ไป
เร็วเร็วคุยต่อเลยว่ามา
ไม่ก็ถามว่า ไอ เค เค คืออะไรทำไมถามว่าไปไหนทำไมเพิ่งมา
แล้วไลฟ์ไม่สนใจคนเม้นต์เลยอ่ะ
เอาแล้ว
อะไรนะอะไรนะพูดอะไรนะอะไรอะไรอะไรนะ
ไม่สนใจคนเม้นอะไร
อะไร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 อ่ะ
โดนเฮ้ยเฮ้ยอย่าพูด
อะไร
เฮียมึงแม่งสุด
เอ้า
ไรอะไรล่ะ
เอ้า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 
อะไรคือไลฟ์ไม่สนใจคอมเมนต์คือ
ไรอะไรวะไรอะไรวะ
เอาไปก่อนไป
อะไรคือไลฟ์สนใจคอมเมนต์คืออะไร
เอ้า
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ๋อ
คือว่างจนขนาดไปไลฟ์ TikTok ได้แต่ไม่เข้าประชุมเหรอ
เปิดเพิ่งเปิด
ไม่ไม่ใช่ไม่มันจะเพิ่งเปิด
มันไม่เกี่ยวกับเปิดมันไม่เกี่ยวกับเพิ่งเปิดหรือเปล่ามันเกี่ยวกับที่มึงไม่เข้าประชุมแต่มึงไปเปิด TikTok ไงเปิดไลฟ์ไง
เฮ้ยเย็ดแม่เอ้ยสรุปเอาไงเนี่ย
ไม่ไม่เองอะจะเอายังไงกันแน่เนี่ยที่ถามคือเองอะจะเอายังไง
เอางี้เอางี้ให้พี่มันพูดดีกว่าไอ้โบ๊ทน้องมึงอ่ะเคเองเลยเพื่อนน้องมึงอ่ะ
ผมเอาจะเอาหน่อยไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมึงหาเดี๋ยวหากูไอ้นี่
นัดไปแล้ว พิมพ์ไปแล้วเที่ยงคืนครับ ประชุม
เอ้
โดนอย่างงี้
มึงไม่ต้องอ้างนะบ้านไกลอันนี้ไม่เกี่ยวบ้านไกลนะไอสัตว์
บ้านไกลกว่าจะถึง
นี่ มันกวนส้นตีนดูก็รู้เนี่ย
แล้วเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยว่าเขานัดกันไปเล่นอะไรกันเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
รู้
อะไรบ้าง
ไม่แล้วมึงโหวตด้วยมึงเข้ามาโหวตด้วยมึงเข้ามาโหวตในในเฟซด้วย
มั่วไอ้ควาย
ก็บีบีกัน
น้ำบีบีกัน
เอาสรุปสวนน้ำแล้วตอนแรกบอกไม่เป็นสวนน้
เขาคุยกันเนี่ยถึงไม่เข้าถึงไม่เข้ามาล่ะ
ำอ่ะก็โอเคไปก็ไปได้หมด
แล้วพาแฟนไปเสียสองแสนนะ
เขาบอกว่าไล่ไล่ไล่
ไม่มันเขียนสองพันผมเห็นอยู่
สองแสนคุยกันใหม่แล้วนั่งสรุปกันว่าเออสรุปเอาใครเอาแฟนไปเอาแฟนไปก็เสียสองแสน
โอ้กูไม่เอาไปหรอกไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
เรื่องมาอุ้ย
จะร้อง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 ออกลูกที่ปิดไมค์จะร้องเนี่ยจะร้อง
ไปปี
จะร้องจะร้อง
โดนอยู่
จะร้อง
ไม่ใช่เราโดนอยู่
โดนจะร้องไม่อยากจะร้องนะ
ไม่ปีด
เฟิร์สมึงอ่อนแอว่ะไอ้เหี้ย
เจนครับพี่
เหี้ยแน่ไอ้เหี้ย
เฮียติดเมียเต็มระบบโคตรเชื่อ
ไม่ติด
ติดไม่ติดเฮียอะไรแล้วไอ้เฮียคาถาไก่หูแมวที่มึงถือคืออะไร
เฮ้ย
โอ้โหมึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ไงมึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ไงไอ้เฟิร์ส
แรงเลยแรงเลยอันนี้แรงเลย
มึงดูหน้ากูด้วยแม่เย็ด
แล้วถ้าไป meeting รอบนี้อยู่แต่ในห้องไม่ทำเหี้ยอะไรเลย โดน
กูไม่อยู่หรอกห้องอ่ะ
เหรอ
ไปอยู่ห้องอื่น
เออไปอยู่ห้องเพื่อนเนี่ยเล่นเฮ้ยแล้วรอบนี้ไอ้นี่ป่ะเด็กชงเด็กชงเหล้าไปป่ะเนี่ย
พี่เห็นเหรอครับ
เฮียบอกไปทำเลยเฮียทำก็ไม่ได้ตังค์
เฮ้ยไม่พี่เขาบอกเขาจะขึ้นราคาอยู่
ได้กูให้
จ่ายจ่ายต้องจ่ายเหี้ยใครไอ้เหี้ยมึงเหี้ยมึงขี้เกียจเองอ่ะมึงก็ต้องจ่ายมัน
วันนั้นกูเข้าเมืองมา
ไม่ช็อต
ไปให้
ไม่ไม่ช็อตไม่แตกโคตรฮาเลย
มีมีใครเมื่อยไหมครับ
พี่เอ็ดบอกว่ากูทำไปสี่แสนทำไมกูได้แสนเดียว
พี่บาทนวดกูได้ไปอะไรวะนะรอบนั้นนะ
ไม่ไม่หายช็อตยัง
ปลดหนี้อ่ะ
ไอ้เหตุรอบนี้มึงไปร้านโคกูเพื่อนยังไงของกินอยู่ในมือมึงหมดอะเพื่อนมึงเลือกเองเลย
เจ้าเจ้าใครอยากแดก
เรื่องมันห้าเก็บซับครับธีรวุฒิเอามันมากครับ
แต่มีละแต่แต่มีราคา
น้ำมันราคาได้เลยพี่โดนน้ำมัน
อยากไปแล้วพรุ่งนี้เลยป่ะพี่
พี่พี่ต้องจดเองด้วยนะพี่เห็นอันนี้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้กูจดในโทรศัพท์เลยกูไม่ใช้สมองกูละ
มึงมึงจะจดเชี่ยอะไรมึงเมาก่อน
เออได้
เดินไม่หยุดแต่ก็ลิ้นของตัวเองไม่หยุดเลยแล้วตอน
เหี้ยคนนี้ชวนชนคนนี้ชวนชวนแดกหมด
มึงเดินไปทำให้มันเพราะว่ามึงเมาอ่ะ
จริงครับจริง
เฮ้ยโอ้โหแจ๋วซีโร่แจ๋วแจ๋วแจ๋วซีโร่จะเอาของทะเลไปด้วยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เอ๊ะใช่หรอ
เอ้ยเอา
ซีโร่แต่กุ้งกุ้งลายเสืออร่อยนะ
เอาเอาบอร์ดเกมไหมอ่ะถามก่อน
เกมไม่ได้เอา
ไม่แตก
ไม่แตกไม่แตก
ต้องว่าเอาบอร์ดเกมที่มันน่าเล่นน่าเล่นเอาไปหลายๆบอร์ดเกม
เอาเอาเอาที่เกมเล่นแล้วเล่นได้หลายคนแล้วกันนะ
ก็เดี๋ยวพี่เอาไพ่กับชิปไปเหมือนเดิมเผื่อว่า
อยากเล่นแบบวูฟแบบพี่แบบตีสิบคนอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยผมอยากไปแล้วว่ะพรุ่งนี้เลยได้ปะ
ไอ้พวกไพ่ชิปอะไรพี่เอาไปให้
เข้าเมืองก่อน